สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แนตตี้นะ อาจารย์จะมาจี้จุดดวง ชาวราศีมีนกันนะคะ สามารถดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเท่านั้นนะ ไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ แต่ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ สามารถนำคำพยากรณ์ของอาจารย์เนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีแน่นอนอาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีเข็มทิศนำทางในการดำเนินชีวิตของท่านอย่างแท้จริงดีทีเดียวเลยนะคะ เรื่องไหนที่ดีก็รีบตักตวงไปนะคะ เรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย อาจารย์ก็จะมีข้อแนะนำนะคะ วิธีแก้ให้นะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องร้ายๆเนาะ สามารถหลบหลีกเรื่องร้ายๆได้ จากหนักจะได้เป็นเบา จากเบาจะได้ไม่เกิดเนาะ ถือว่าดีกับท่านเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพฤหัสบดีนะ คือเลขห้าไทยนั่นเองนะคะ ยังโคจรทับจุดเกิดของท่านด้วยนะคะ ก็คือลัคนาของท่านนั่นเอง ได้ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่มั่นคงด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีทางโหราศาสตร์ไทยด้วย และจะอยู่อย่างนี้นะคะ ไปจนถึงเมษาปีหกหกเลยก็ว่าได้นะ อยู่ยาวไปเลยนะ ทำให้ชาวราศีมีนทุกท่านเนี่ย จะเริ่มมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว แต่ความมั่นคงที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ นับถอยหลังไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย จิตใจของท่านนะคะ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ บางท่านถูกกดดัน บางท่านทำอะไรก็ทำอะไรได้ไม่เต็มที่เหมือนกับชะตายังไม่ขึ้นเต็มที่ แต่นับจากนี้ไปดวงชะตาของท่านจะขึ้น ค่อยๆขึ้นแล้วนะคะ ถือว่าตัวท่านเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะ แถมยังมีดาวพระเกตเลขเก้าและดาวพระศุกร์เลขหกด้วยนะคะ ทับลัคนาของท่าน ทำให้ช่วงนี้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ บางท่านฝันแปลก บางท่านเนี่ยก็มีเซนส์แรงเลยนะคะ สามารถสัมผัสได้กับเรื่องลึกลับลึกลับนะคะ หรือเรื่องที่แบบว่าพิสูจน์ไม่ได้นั่นเองนะ ทีนี้เนี่ยท่านต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีเซนส์แรงมากเลยนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในเซนส์ของท่านด้วยนะคะ และไปในที่อโคจร บางท่านอาจจะมีวิญญาณ หรือมีสิ่งลึกลับลึกลับตามท่านมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นระยะเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านควรงดการไปที่อโคจรโดยไม่จำเป็น หรือไปที่ที่มันเป็นที่อาถรรพ์อาถรรพ์นะคะ โดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำนะ หรือที่ที่มีน้ำเนี่ยนะ ไม่ดีนะ ท่านจะต้องระมัดระวังควรจะมีเครื่องรางของขลังนะคะ พกติดตัวไว้บ้างก็จะดีนะ แต่บางท่านเนี่ยนะคะ ได้สัมผัสดีนะคะ ได้สัมผัสถึงพญานาคราชนะ หรือได้เครื่องรางของขลังที่มีพุทธานุภาพมาบูชาในเดือนนี้ด้วย ก็ถือว่าชาวราศีมีนในเดือนนี้อาจารย์ยังให้น้ำหนักในเรื่องของความดีงามหรือว่า ความดีความโชคดีเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ดาวการเงินของชาวราศีมีนเลยนะคะ คือดาวพระอังคารนั่นเองนะ ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเนี่ยยังโคจรนะอยู่ในภพวินาศทำให้บางท่านเนี่ยจะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันด้วย บางคนฝันแม่นตีเลขเด็ดได้ ได้โชคได้ลาภจากความฝันได้โชคได้ลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะ หรือช่วงนี้อาจจะหมุนเงินง่าย หมุนเงินคล่องด้วยนะคะ หรือมีรายได้จากการเดินทาง จากการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนสินค้าเพื่อสร้างรายได้ นับว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีนาทีทองของชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ แต่ถ้าชาวราศีมีนไม่รู้จักเก็บเงินเนี่ยระวังกระเป๋าฉีกระวังเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง และสิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ ระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินสูญหายหรือทรัพย์สินเสียหายด้วยนะ อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ อย่าวางของมีค่านะ ไว้ในที่ที่เราเนี่ยไม่คุ้นเคยนะ บางทีหาของไม่เจอนะคะ ของถูกเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางทรัพย์สินของท่านถูกเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางได้ด้วยนะคะแต่ด้านดีบางท่านอาจได้เงินประกันนะ หรือคิดอยากจะทำประกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจได้เงินจากการให้เช่านะ หรือสินเชื่อดอกเบี้ยนะคะ จะทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินก็มีเกณฑ์ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะ ทีนี้พอวันที่สิบห้านะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเลขหนึ่งจะโคจรเข้าภพพันธุแล้วนะ ตามมาด้วยวันที่สิบเจ็ดนะคะ ดาวพระอังคารเลขสามเนี่ย ก็คือดาวการเงินของท่านจะโคจรทับตัวท่านเลยนะ เมื่อดาวการเงินโคจรทับลัคนาของท่านก็คือจุดเกิดชาวราศีมีนเนี่ย มาเจอดาวพระศุกร์คู่มิตรนะคะ คู่มิตรใหญ่ด้วยนะ มาเจอดาวพระพฤหัสบดีเลขห้าก็คือคู่สมพลด้วยนะคะ ยิ่งเสริมให้มีพละกำลังเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีเป็นสองเด้งให้กับชาวราศีมีน จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือท่านหรือบางท่านได้ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งด้วยนะคะ หรือได้เงินจากสิ่งที่ท่านเคยลงทุนไว้แล้ว เริ่มเป็นผลกำไรเกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าการเงินเนี่ยมาทับตัวท่านถือว่าช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนอย่างน้อยเนี่ยต้องมีการได้จับเงินแน่นอนนะคะ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าจะได้ของถูกใจด้วยนะคะ และมีเงินเข้ามาหลายทางด้วยนะคะ และจะมีคนรอบข้างชี้ช่องทางการเงินให้ อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ หรือจากมิตรนะคะ ทำอะไรก็มีคนสนับสนุนช่วยเหลือ หรืออาจจะมีโอกาสติดต่อเข้ามานะคะ ต่างๆทำให้ท่านมีช่องทางหารายได้ หรือมีลูกค้าติดต่อเข้ามาช่วงนี้เนี่ยควรจะต้องรับสาย ควรจะต้องดูโทรศัพท์อย่าให้แบตหมดนะ อาจจะมีการติดต่อที่ดีๆเข้ามา โอกาสที่ดีเข้ามาให้กับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนทุกท่านนะ จะออกสังคมหรือว่าเดินทางเนี่ย อาจารย์บอกเลยว่าจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วย บางทีบางครั้งเนี่ยโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน โชคลาภในที่นี้อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นโชคก็ได้ หรือเป็นโอกาสที่ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนทุกท่านด้วยนะคะ แต่ที่ต้องเตือนนิดนึงคือว่าชาวราศีมีนทุกท่านนะ ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารทางการเงินนะ หรือการนัดหมายเจรจาติดต่อต่างๆ อาจมีการถูกเลื่อนบ้าง นัดไม่เป็นนัดบ้าง คุณต้องมีแผนสำรองเตรียมรับมือไว้ด้วยนะคะ และช่วงนี้ชาวราศีมีนทุกท่านต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะ ระมัดระวังคำพูดจะขัดลาภนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรจะพูดอะไรต้องคิดก่อนทำนะคะ จะทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ตัวเองมากเกินไป ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีระมัดระวังผลเสียจะตามมาเกิดจากอารมณ์ของท่านด้วยและสิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนชาวราศีมีนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้นี่รับปากใครเนี่ยคุณต้องดูว่าคุณสามารถทำได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ยอย่ารับปากไปพร่ำเพรื่อนะคะ ไม่งั้นคุณจะเสียเครดิตได้ตรงจุดนี้เนี่ยชาวราศีมีนต้องระมัดระวังด้วยนะ เรื่องของการงานกันบ้างเลยค่ะ ดาวการงานของชาวราศีมีนเนี่ยก็เป็นดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว เดียวกันกับดาวของตัวท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกอาจารย์มองว่าจะเป็นงานทางด้านการติดต่องานพูดคุย งานการเป็นตัวแทนนายหน้าหรืองานที่ต้องใช้คำพูดคำจาหรืองานด้านเอกสารซะมากกว่าที่เข้ามา หรือเป็นงานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาหน้างาน หรือมีการดูแล take care ลูกคงลูกค้า หรือเป็นงานที่ปรึกษาเข้ามาด้วยนะคะ แต่ดูแล้วนะคะ เนื่องจากว่าดาวการงานได้ตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ ทับดวงชะตาของท่านเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นงานที่ดีน่าจะเป็นงานใหญ่งานที่ต้องมีระบบองค์กรใหญ่ๆ หรือเป็นงานโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆเข้ามาให้ชาวราศีมีนได้ทำด้วยนะคะ พอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจารย์มองว่างานก็ยังคงดีต่อเนื่องเลยนะคะ แถมได้ผลตอบแทนเป็นรูปธรรมด้วยก็คือได้ค่าจ้างได้ค่าเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้า หรือได้ผลตอบแทนเป็นเม็ดเงินเป็นรายได้ให้ท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำปุ๊บได้ปั๊บนะคะ ท่านอาจได้ทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญมาให้ท่านทำด้วยนะคะ และงานในช่วงนี้อาจารย์มองว่านำมาซึ่งความก้าวหน้าให้กับชาวราศีมีนทุกท่านด้วยนะคะ บางท่านได้รับโอกาสได้รับรางวัลดีเด่นได้ปรับตำแหน่ง เรียกว่าทำงานในช่วงนี้จะนำมาซึ่งชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับท่านด้วยนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนท่านไหนที่กำลังจะสมัครงานอยู่อาจารย์มองว่าก็มีเกณฑ์ได้ในเดือนนี้นะคะ จะมีคนช่วยมีผู้ใหญ่เมตตา ถ้าท่านมีคนรู้จักเนี่ยฝากฝังนะคะ ให้เขาช่วยนะคะ ฝากฝังท่านทำนะคะ ก็จะเป็นโอกาสดี สำหรับท่านด้วยนะ ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบห้า นะดาวพระศุกร์เลขหกเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพการเงินนะคะ อาจจะมีหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะ ติดต่อเข้ามาพูดคุยเรื่องผลตอบแทนนะคะ เรื่องของงานที่มีผลตอบแทนเข้ามาอาจจะมีการเซ็นสัญญานะคะ แต่ก็ต้องเตือนเรื่องเอกสารนิดนึงอย่างที่อาจารย์พูดนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ ท่านต้องรอบคอบให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนทุกท่านถ้าเป็นการเซ็นสัญญาโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆ หรือว่าจะทำอะไรเนี่ยควรจะมีที่ปรึกษาอยู่ใกล้ๆท่านด้วยนะคะ ท่านต้องดูข้อเสียเปรียบได้เปรียบของท่านด้วย ชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีที่ปรึกษามีคนคอยให้คำปรึกษาเนี่ยจะดีที่สุดนะในช่วงนี้เดือนนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนอื่นหรือหุ้นส่วนเนี่ยระมัดระวังมีปัญหาในเรื่องของเงิน หรือผลประโยชน์ผลตอบแทนอาจจะไม่ลงตัวเข้ามาตรงจุดนี้ ขอให้ค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์นะคะ อย่าใช้อารมณ์นะใช้เหตุผลแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าหลักฐานเป็นรูปธรรมจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ อาจารย์ต้องเตือนนิดนึงระมัดระวังเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ หรือพักผ่อนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องฟื้นฟูร่างกาย ทานวิตามินบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จะได้วอร์มร่างกายมาลุยกับงาน ลุยกับการหารายได้ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ท่านต้องมีความ active มากขึ้น และระมัดระวังเรื่องภัยที่มาจากน้ำนะคะ การเดินทางทางน้ำนะคะ หรือไปในที่อโคจรด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะความรักของชาวราศีมีนคนโสดอาจารย์บอกเลยว่าควรจะมีความรักเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ และเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยนะ และแถมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความ friendly มีความน่ารัก มีความเป็นมิตรนะคะ คุยกันเจรจากันก็รู้สึกว่าไปในทางทิศทางที่เดียวกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคนโสดเนี่ยเนื้อหอมด้วยนะคะ ท่านจะเจอคนมากหน้าหลายตาเข้ามาดูแล้วเนี่ยความรักก็เป็นเกณฑ์ไปได้ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้มาดูคู่ของคนรักคนที่มีคู่แล้วบ้างนะคะ ความรักของคนที่มีคู่อาจารย์มองว่าพัฒนาไปในทางที่ดีเช่นเดียวกันด้วยนะคะ ดูแล้วช่วงนี้คู่ของท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่ขยันบ้างหรือว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง take care ดูแลให้ดีนะคะ แต่ดูแล้วความรักไปได้ดี ที่มีปัญหากันอาจจะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ แล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ดูแล้วเนี่ยส่งเสริม ดวงชะตาซึ่งกันและกันถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ แล้วก็ที่มีปัญหาอย่างที่อาจารย์บอกเดือนนี้รีบปรับความเข้าใจกันเลยนะ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะมาเคลียร์ใจกันได้นะคะ แล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของชีวิตคู่ของครอบครัวของท่านด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับความรักนะคะ ดูแล้วทั้งคนโสดและคนไม่โสดเนี่ยน้ำหนักความรักก็ไปในทางที่ดีนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนทุกท่านอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจที่ดีให้กับอาจารย์เสมอมานะคะ อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเดือนนี้น้ำขึ้นรีบตักเลยนะคะ อะไรที่ผิดพลาดพลั้งประการใดไปอาจารย์ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านอยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ